แต่ถ้าแม่จะต้องมาได้รับ ในชีวิตสุดท้ายของแม่ แม่จะภูมิใจมาก แม่จะตายตาหลับ แล้วถ้วยรางวัลนั้นแม่จะใส่โลงไปด้วย
นับเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงกับการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของแม่สีดาพัวพิมลคุณแม่ของอ๊อฟอภิชาติพัวพิมลพระเอกดังผู้ล่วงลับสำหรับประวัติของแม่สีดาเริ่มต้นเส้นทางในวงการบันเทิงโดยการเป็นนักแสดงภาพยนตร์โดยได้รับการผลักดันจากพี่สารอัครเสรณีนักแสดงและผู้กำกับชื่อดังจากนั้นแม่สีดาได้แสดงความสามารถผ่านบทบาทที่หลากหลายทั้งนางเอกนางร้ายและนักแสดงนำในภาพยนตร์หลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นรักเธอสุดหัวใจพ่อปลาไหลและทหารอากาศขาดรักทางด้านชีวิตส่วนตัวได้สมรสกับอมรจักรวิญญทานและมีบุตรด้วยกันสองคนหนึ่งในนั้นคืออ๊อฟอภิชาติพัวพิมลนักแสดงที่มีชื่อเสียงและได้รับฉายาว่าคีนูรีฟเมืองไทยซึ่งเสียชีวิตอย่างกระทันหันในวัยสามสิบปีเมื่อวันที่สิบหกพฤศจิกายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ด้วยโรคหอบหืดหลังจากที่อ๊อฟเสียชีวิตทำให้ชีวิตของแม่สีดาพลิกผันอย่างมากซึ่งแม้ต้องเผชิญกับความสูญเสียครั้งใหญ่ในชีวิตและมีชีวิตที่ยากลำบากแต่แม่สีดาก็ยังคงยืนหยัดและกลับมารับงานแสดงอีกครั้งโดยงานแสดงเรื่องที่ฝากในรอบ ยี่สิบ ปี คือภาพยนตร์เรื่องแดนสาบและวิมานหนามซึ่งในเรื่องนี้ทำให้ชื่อเสียงของเธอกลับมาเป็นคนที่พูดถึงอย่างกว้างขวางอีกครั้งและส่งผลให้แม่สีดาได้คว้ารางวัลนักแสดงสมบทบาทหญิงยอดเยี่ยมจากงานประกวดรางวัล Cinefile Audience Award สองพันยี่สิบสี่ นับเป็นรางวัลแรกในชีวิตของเธอตลอด สี่สิบหก ปีในวงการบันเทิงจากการแสดงในบทบาทแม่แสงในเรื่องดังกล่าวแม่สีดายังเคยให้สัมภาษณ์ผ่านทางฟีดด้วยว่าไม่ได้เข้าโรงหนังมา สี่สิบ ปีเพิ่งมาดูเรื่องที่ตัวเองเล่นหลายคนก็พูดกระแสแม่แรงมากเราก็จริงเหรอเมื่อถามว่าถ้าแม่ได้รางวัลแม่สีดาก็จะบอกว่าสาธุนั่นคือประกาศนียบัตรของแม่ในรอบสุดท้ายของชีวิตตอนนี้เจ็ดสิบแล้วถ้าได้รับจริงๆจะภูมิใจมากจะตายตาหลับถ้วยรางวัลนั้นแม่จะใส่ในโลงไปด้วยแทนดอกไม้เหมือนที่ลูกเราได้แล้วเราขึ้นไปรับให้เราก็บอกว่านี่คือประกาศนียบัตรของเขาก่อนล่าสุดจะได้รับการรายงานว่าพบแม่สีดาเสียชีวิตภายในห้องพักย่านลาดพร้าวโดยคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว หนึ่งถึงสอง วันแต่ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดโดยจากการตรวจสอบจากภาพกล้องวงจรปิดพบแม่สีดาเดินเข้าห้องพักอยู่ที่ย่านลาดพร้าวไปตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มีนาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีจากนั้นก็ไม่ออกจากห้องอีกเลยก่อนวันที่ สิบแปด ช่วงประมาณเที่ยงแม่สีดายังไลน์ไปคุยกับผู้จัดการส่วนตัวของต่ายสายทานอดีตแฟนสาวของหนุ่มออฟที่คอยดูแลแม่สีดามาตลอดอยู่และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครสามารถติดต่อแม่สีดาได้อีกเลยทางข่าวสดก็ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของแม่สีดาด้วยนะคะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ